ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL ครับก็ขณะนี้ถนนอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะฮะ ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลานะครับจังหวัดสงขลานะ FC ก็ วันนี้มาอัปเดตถนนหนทางแล้วกันนะฮะ ถนนราชดำเนินนะฮะเอานะ ตรงไปนะ ผมขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ วันเสาร์อาทิตย์ที่นี่จะมีตลาดนัดด้วยนะที่จังหวัดสงขลาเนี่ยแต่ว่า เขาปิดนะครับ FC นี่เส้นข้างหน้าเราเลยนะมีตลาดนัดนะ วันเสาร์อาทิตย์ให้วันอาทิตย์นะ FC แต่ว่านี่เขาปิดเลยทั้งเส้นเลยนะ ทั้งเส้นเลยนะ FC นี่ตั้งเนี่ยซ้ายขวานะบนฟุตบาทนะรถมีการขายของกันเยอะนะแต่ว่าวันอาทิตย์นะเขาปิดนะช่วงโควิดนะครับ FC วันนี้ผม F5 FC ทุกคนนะมาอยู่ถนนเส้นหลักนะ เมื่อกี้พาไปดูย่านนครนอกนครในนะย่านเก่าแก่เมื่อกี้นะเก่าแก่สุดๆนะครับ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะแห่งชาติของสงขลานะ ผมขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ บุกข้างหน้ามีการก่อสร้างนะเราเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะเผื่อมีใครทำอะไรบ้างนะ นี่ครับหน้าหอนาฬิกานะของหน้าหอนะ FC ได้ข่าวว่ามีการปรับปรุงนะ ด้านหน้าของเราจะมีตลาดสดนะครับทรัพย์สิน สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็มีกำแพงเก่าแก่เนี่ยกำแพงเก่าแก่ที่มีเสาไฟฟ้าแล้วก็มี ไฟแดงอยู่นะ หันหน้าทางนี้นะ มุมนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะมุมนี้พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดสงขลานะ นี่กำแพงนี้นะกำแพงเก่าแก่นะ แต่ว่าต่ำกว่าอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ ตัวนี้เป็นพื้นอิฐบล็อกนะเพื่อทำตลาดเขาเรียกอะไรขายของมัน ตลาดนัดนะฮะ ถนนคนเดินนะตรงนี้นะ FC สมัยก่อนเส้นนี้นะนี่ด้านหลังจะเป็นท่าเรือต่างๆนะทุกซอยจะเป็นท่าเรือหมดเลยนะ เมื่อก่อนนะเดินได้ดีนะ เดินเดินไปเดินมาอยู่ในทะเลเลยนะสิก็มีการวางยานะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะสิ พิพิธภัณฑ์สงขลานะอยู่นี่นะ FC แต่ว่าไม่ได้เข้าไปนะช่วงนี้โควิดนะครับ นี่ลองเข้าไปดูนะเวียนดูนะนี่ แล้วเวียนพิพิธภัณฑ์สงขลานะ ตอนนี้เขาไม่สามารถเข้าไปดูได้นะ กำแพงใหญ่นะกำแพง ดีไซน์ดีเหมือนกันนะ เทปูนแล้วก็มี เหล็กอยู่นั่น นิดหนึ่งนะ นี่มีบ้านพักข้างในด้วยนะ หน่วยงานของรัฐนะครับ ข้างหน้าเป็น บ้านพักของผู้พิพากษาจังหวัดสงขลานะ โอเค นี่ก็เป็นโรงแรมอะไรเนี่ยโรงแรมสมบูรณ์หรือเปล่าเนี่ย โรงแรมสุขสมบูรณ์2นะซี ผมขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ ไปถึงหน้าหอเหมือนเดิมนะวนหน้าหออีกแล้วนะซี มีคนจอดนะโอ้โหเลี้ยวไม่ได้นะซี กินพื้นที่เลยนะโค้งนี้ นี่ครับหน้าหอนะครับได้ข่าวว่ากำลังปรับปรุงอยู่นะอะไรเสียอีกแล้วนะ เป็นหน้าจอดิจิตอลหรือเปล่านะเปลี่ยนหน้ากากได้นะ Android หรือเปล่า เอาละ เอาละไฟเขียวแล้วนะครับก็ไปต่อนะผมขอเลี้ยวขวานะ นี่ข้างหน้าเราจะเป็น อนุบาลสงขลานะครับ FC โรงเรียนอนุบาลสงขลานะ โอ้ตอนโรงเรียนเปิดนะ FC โอ้คนจอดซ้อนกัน 4-5 คันนะซ้อนกันอยู่นะมารับลูกนะ แถวแรกก็เป็นครูอาจารย์นะแถวที่1 2นะแถวแรกแถวที่2แล้วก็3 4นี่ผู้ปกครองนะ FC ลำบากเหลือเกินนะครับ ข้างในข้างด้านเลี้ยวซ้ายจะเป็นตลาดนะ FC ตลาด ผมขอตรงไปแล้วกันนะที่นี่จะมีสถานีรถไฟเก่าแก่นะจังหวัดสงขลานะแต่ว่ารถไฟไม่วิ่งแล้วนะ FC เดี๋ยวนี้คนก็ไปมาสู่กับรถยนต์หรือจะเร็วกว่านะ FC จะเร็วกว่าจริงๆนะ เมื่อก่อนนี่ไม่มีรถยนต์นะนั่งรถไฟกันนะ FC เดี๋ยวนี้ทุกคนมีรถยนต์มีบ้านกันเยอะนะ ก็สามารถได้ รถมอเตอร์ไซค์พารถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเก๋งไปมันจะเร็วกว่านะ FC อีกเลี้ยวซ้ายก็จะไปตลาดนะ แล้วก็มี ภาพยนตร์ด้วยนะ โรงภาพยนตร์ด้วยนะแต่ว่าคงจะเจ๊งไปหมดแล้วนะ ขึ้นชื่อนะที่อำเภอเมืองสงขลานะ เราก็ตรงไปนะ FC ว่าจะไปดูย่านเอง ของอะไรนะของ ถนนวชิรานะสิ ข้างในเป็นไฟแดงนะครับเราสามารถเลี้ยวเข้าสู่ ซอยถนนวชิรานะครับมีการขายของเฉพาะ วันตอนเย็นนะสิทุกวันตอนเย็นนะคน มาขายกันเยอะนะคนมาซื้อกันเยอะแต่ว่าช่วงนี้โควิดนะครับ เงียบเงียบเหมือนกันนะครับพี่ แต่ร้านมันก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ สูสีกับ ถนนสายกลางอำเภอเมืองหาดใหญ่นะอำเภอหาดใหญ่นะสิ นี่ฮะเลี้ยวซ้ายนะ FC ชกชชกสไอ้ทกสเลย นี่เส้นนี้ที่ขายของกันนะ นี่อันแรกก็ วีวชิรานะรีสอร์ทนะฮะ โรงแรมนะเงียบเหมือนกันนะสิ นี่ตรงไปแล้วนี่เขาขายของแต่ต้นซอยนะ กินได้หมดนะมีทั้งอิสลามมีทั้งพุทธมีทั้งจีนนะ มีผลไม้ลองกองนะเนื้อหมูสดเนื้อหมูสดนะฮะสดสด แล้วมีชื่อว่าสั่ง โทรศัพท์นะสั่งน้ำทางโทรศัพท์นะสิ นี่พามาดูวชิรานะ เดี๋ยวขายตอนเช้ากับตอนเย็นนะนี่ โอ้โห ตอนเช้าเงียบเลย FC พอตอนเย็นเนี่ยคึกคืนนะครับ เส้นนี้เลยนะ FC ตั้งแต่ต้นซอยไปถึงนชายทะเลนะ FC เส้นนี้ไปถึงทะเลนะทะเลหาดชลาทัศน์นะครับ นี่ฮะ เขาเรียกว่า ทะเลหลวงนะซอยทะเลหลวงนะครับแต่ว่าชื่อโรงเรียนมีโรงเรียนวชิรานะเขาเลยเรียกนะครับ แถววชิรา ถนนวชิรานะ โรงเรียนวชิรานะ เขาเรียกว่าถนนทะเลหลวงนะฮะ ตรงนี้ซอย5ด้านขวาของซอย2นะฮะ โอ้โหนี่เสียดายนะ ก็ไม่เป็นไรนะตรงไปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเส้นนี้กับเซเว่นเยอะเหมือนกันนะ FC 1 2 3เกือบ4นะ FC เซเว่นนะแล้วมีตู้เซเว่นอีกนะตู้ขนมตู้ เวฟนะฮะนี่โรงเรียนวชิรานะ โอเคผมขอตรงไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับนะฮะ อย่าลืมนะเป็นกำลังใจด้วยนะฮะนี่ โอ้ยสุนัขวิ่งเดินตัดหน้ามาตัดถนนนะครับระวังด้วยเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็ยังมีการขายของกันอยู่นะนี่ ไปถึงสุดท้ายเนี่ยพี่ก็คือเนี่ยของใครของมันฮะ บางคนก็ยังตั้งขายบางคนก็เพิ่งมานะ FC นี่ สุดท้ายยังมีผลไม้อยู่บนรถกระบะนะ นี่สับปะรดนะฮะ FC นี่ทุเรียน ผมบอกแล้วนะตั้งแต่ต้นซอยถึงปลายซอยนะนี่ ข้างหน้าตรงไปก็เป็นทะเลนะ FC แล้วก็มีสนาม เนี่ยโอ้ส้มโอก็มีนะ FC ร้านกาแฟชาโอ้โห เป็นไงบ้างครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทะเลสงขลานะวันนี้นิ่งนะเหมาะสำหรับการเล่นน้ำนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเล่นน้ำนะไม่ได้พาเด็กมานะ โรงเรียนปิดนะ โอเค เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะขอบคุณจริงๆเลย FC ทุกคนนะครับที่ดูอัปเดตถนนทางนะครับจังหวัดต่างๆถนนเส้นต่างๆของอำเภอ จังหวัดแล้วก็ประเทศไทยของเรานะครับขอบคุณนะครับ